สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันอังคารนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ยังคงมีเรื่องราวคดีอาชญากรรมมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย เมื่อวานนะคะ ฝนนำเรื่องราวของ นักโทษประหารคนหนึ่งที่ก่อเหตุ สะเทือนขวัญในปี 2539 นั่นคือคดีของนายพันสายทองนะคะที่ได้เข้าไปข่มขืนเด็กนักเรียนอนุบาลอายุ 4-5 ขวบเท่านั้นเอง แล้วก็ฆ่าหมกไว้ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็โดนจับเป็นนักโทษประหารชีวิต ซึ่งนายคนนี้เนี่ยเป็นนักโทษประหารคนที่ 283หากไล่เลียงถัดไปนะคะก็จะมีนักโทษประหารอีกคนหนึ่งเป็นนักโทษประหารรายที่ 284 ชื่อว่านายเดชาสุวรรณสุข ซึ่งวันนี้ฝนจะนำเรื่องราวของนักโทษชายเด็ดขาดคนนี้นะคะ มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน นักโทษชายเดชาสุวรรณสุขนั้นอายุ 49 ปีค่ะ เขาก่อคดีกระทำชำเราเด็กนักเรียนหญิงอายุไม่เกิน 13 ปี รวมไปถึงฆ่าผู้อื่นตายโดยทรมานหรือทารุณกรรมอย่างโหดร้าย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร ย้อนกลับไปในวันที่ 18 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2539 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการพบศพเด็กหญิงนอนเสียชีวิตที่บ้านพักคนงานของบริษัท Texco International Trading จำกัด ซึ่งเป็นโรงงานทำไม้แปรรูป ตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ แขวงและเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร จากนั้นตำรวจเนี่ยก็รีบไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงก็พบศพเด็กหญิงสุกัญญาสุวรรณสุขหรือน้องนุ่นอายุ 4 ขวบนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพัก ไม่มีเลขที่ของโรงงานดังกล่าว สภาพศพของน้องนุ่นนั้นนอนหนุนหมอนอยู่ในห้อง ใบหน้าและลำตัวเขียวฟกช้ำ สวมชุดเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้นสีแดงลายดอก ตามลำตัวนั้นก็ไม่ได้พบบาดแผล ไม่มีการถูกของแหลมหรือของมีคม เจ้าหน้าที่ทำการตรวจพิสูจน์ศพในเบื้องต้น ด้วยการถอดกางเกงออกเพื่อตรวจสอบก็พบว่าบริเวณอวัยวะเพศนั้น มีรอยช้ำและมีเลือดไหลออกจากช่องคลอดและทวารหนัก ใกล้ศพพบยาหม่องวางอยู่ข้างตัวหนึ่งตลับ โดยมีพี่ชายของน้องนุ่นนั้นยืนอยู่ใกล้ศพและไม่แสดงอาการโศกเศร้าแต่อย่างใด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าน้องนุ่นอาจจะถูกข่มขืนกระทำชำเราและฆ่าก็เป็นไปได้ หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ติดต่อไปยังนายเดชาสุวรรณสุขซึ่งเป็นพ่อของน้องนุ่น ซึ่งเป็นคนงานตรวจเช็คไม้ของบริษัทธนชัยจำกัดและเป็นโรงงานไม้แปรรูปในเครือของบริษัทเท็กซ์โก้พร้อมกับนำตัวมาสอบสวนที่สน.มีนบุรีเนื่องจากมีพยานยืนยันว่านายเดชาเป็นคนขี้เหล้าเวลาเมาชอบกระทำรุนแรงทุบตีน้องนุ่นอยู่เป็นประจำในเบื้องต้นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาไว้ก่อนเพื่อรอผลพิสูจน์ที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนายเดชาได้ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนและฆ่าลูกสาวของตนเองโดยบอกว่าสาเหตุที่ใบหน้าและลำตัวของน้องนุ่นนั้นมีรอยเขียวช้ำเนื่องจากเมื่อ2วันก่อนน้องได้ตกบันไดบ้านซึ่งมีอยู่4ขั้น ส่วนหนึ่ง เรื่องทุบตีน้องนุ่นก็ยอมรับว่ามีบ้างเป็นบางครั้งการที่พบว่ามีเลือดออกจากอวัยวะเพศนั้นนายเดชาได้ให้การว่าเมื่อวันที่17กรกฎาคมปี 2539 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาลูกชายของตนซึ่งค่อนข้างเป็นเด็กเกเรอยู่บ้านกับน้องนุ่นตามลำพังเพียง2คนพอตนกลับมาจากที่ทำงานถึงบ้านก็ได้สอบถามลูกชายว่าน้องนุ่นเป็นอะไรไปทำไมถึงมีเลือดออกจาก อวัยวะเพศซึ่งลูกชายก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบตนจึงให้ไปซื้อยาแก้บวมและยาแก้อักเสบมาให้กินรวมไปถึงทายาเพื่อรักษาบาดแผลตอนเช้าวันต่อมาตนได้ถอดเสื้อผ้าของน้องนุ่นออก ไปแช่ไว้ในกะละมังเพื่อกลับมาซักในตอนเย็นจากนั้นจึงได้ทำงานตามปกติและมารู้อีกทีว่าลูกสาวสิ้นใจไปแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ให้นายเดชาถอดกางเกงพิสูจน์ก็พบว่าอวัยวะเพศของนายเดชานั้นมีรอยถลอกซึ่งนายเดชาให้การว่าเกิดจากการสำเร็จความใคร่ให้ตนเองนอกจากนี้ยังพบรอยขีดข่วนที่มือซ้ายรวมไปถึงหน้าอกเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวไปทำการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีนักข่าวเป็นจำนวนมากนายเดชาได้ร้องขอความเป็นธรรมจากนักข่าวโดยการบอกว่าตนไม่เชื่อใจผลพิสูจน์ทางการแพทย์และขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ข่มขืนและฆ่าน้องนุ่นนายเดชายังบอกด้วยว่าตนถูกตำรวจใช้กระบองไฟฟ้าจี้บังคับให้รับสารภาพว่าเป็นผู้ข่มขืนและฆ่าน้องนุ่นลูกสาวของตนเองจากการผ่าพิสูจน์ศพของน้องนุ่นค่ะโดยสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจพบร่องรอยการถูกข่มขืนที่อวัยวะเพศจนฉีกขาดถึงทวารหนักส่วนช่องท้องมีน้ำอสุจิขังอยู่ที่แก้มขวามีรอยกัดฟัน ที่กระพุ้งแก้มนะคะแล้วก็ที่ใบหน้ารวมไปถึงลำตัวนั้นก็มีรอยเขียวช้ำสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องมาจากสมองบวมและเลือดออกจากเยื่อใต้หุ้มสมองและเสียชีวิตนะคะ รวมไปถึงมีการเสียเลือดมากที่อวัยวะเพศนั่นเอง วันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2539 เวลา 7 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีก็ได้นำตัวนายเดชาไปทำการตรวจร่างกายที่สถาบันนิติเวชอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้นะคะได้นำลูกชายของนายเดชาไปตรวจร่างกายด้วยซึ่งระหว่างการเจาะเลือดเพื่อตรวจพิสูจน์ DNA ลูกชายของนายเดชามีท่าทีตื่นกลัวและร้องไห้อยู่ตลอดเวลาจากนั้นจึงนำทั้งคู่ไปทำการหล่อแบบฟันเพื่อนำมาเทียบกับรอยแผลที่ใบหน้าของน้องนุ่นและผลการตรวจร่างกายของนายเดชาไม่พบร่องรอยการถูกกระบองไฟฟ้าจี้แต่อย่างใด ที่สน.มีนบุรีค่ะภรรยาของนายเดชาซึ่งตั้งครรภ์ประมาณ5เดือนได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำโดยกล่าวว่าก่อนวันเกิดเหตุนั้นตนได้เดินทางไปค้างที่บ้านเพื่อนเพื่อขอยืมเงินและอยู่กับเพื่อนคนดังกล่าวเป็นเวลา3วันก่อนที่ตนจะเดินทางกลับบ้านมานั้นได้ทราบข่าวจากทางโทรทัศน์ตนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและไม่เชื่อว่าสามีจะเป็นผู้ข่มขืนลูกสาวของตัวเองเพราะนายเดชาเป็นคนมีการศึกษาโดยจบการศึกษาระดับอนุปริญญาจากจังหวัดอุบลราชธานีปกติแล้วนายเดชาเป็นคนรักเด็กและก่อนเกิดเหตุตนเห็นใบหน้าของน้องนุ่นบวมปูดมีรอยเขียวช้ำเมื่อสอบถามถึงสาเหตุน้องนุ่นบอกว่าพลาดตกบันไดตนจึงหายาหม่องและยาแก้ฟกช้ำมาทาให้ ส่วนบาดแผลที่คล้ายรอยฟันที่แก้มของน้องนุ่นเกิดจากรอยเก่าของเด็กเองซึ่งนายเดชามีลูกทั้งหมด3คน คนโตเป็นผู้ชายเกิดกับภรรยาคนเก่าของนายเดชาส่วนลูกอีก2คน รวมทั้งน้องนุ่นนั้นเป็นลูกที่เกิดกับตนลูกชายของนายเดชาไม่มีปัญหาในการเลี้ยงดูนอกจากซุกซนตามประสาส่วนใครจะเป็นผู้ฆ่าน้องนุ่นและเพราะสาเหตุอะไรนั้นทางด้านภรรยาก็ไม่ทราบเหตุนั่นเอง จากการสอบสวนลูกชายของนายเดชาได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในวันเกิดเหตุเวลา 21 นาฬิกานายเดชาอยู่ในห้องกับน้องนุ่นตามลำพังเพียง2คนส่วนตนนั้นนั่งเล่นเกมอยู่หน้าบ้านและได้ยินเสียงน้องนุ่นร้องดังออกมาว่าอย่าทำหนูอย่าทำหนูอยู่หลายครั้งติดๆกันตกดึกเวลาประมาณ 4 นาฬิกาขณะที่ตนนอนหลับอยู่บนพื้นข้างเตียงต้องตกใจตื่นเพราะได้ยินเสียงน้องนุ่นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดโดยไม่ทราบสาเหตุตนกลัวนายเดชาจะตื่นขึ้นมา จึงได้ทำการเฆี่ยนตีน้องนุ่นอีกครั้งหนึ่งและได้ส่งเสียงบอกนุ่นให้หยุดร้องไห้สักพักน้องนุ่นก็ลุกจากเตียงและเดินไปเข้าห้องน้ำตนเห็นเลือดสีแดงสดไหลเปื้อนขาทั้งสองข้างของน้องนุ่นแต่ไม่ทันที่น้องนุ่นจะเดินถึงห้องน้ำก็หมดแรงล้มลงเสียก่อนตนจึงลุกขึ้นไปประคองร่างของน้องนุ่นให้นอนลงและหยิบผ้ามาซับเลือดระหว่างขาของน้องนุ่นเมื่อตนนำน้ำมาให้ดื่มน้องนุ่นก็ไม่มีแรงแม้แต่จะอ้าปากขึ้นมาตนบอกให้ใช้หลอดกาแฟดูดน้องนุ่นก็พยายามดูดอย่างทุลักทุเลจนรุ่งเช้าค่ะน้องนุ่นได้นอนซมจากการอักเสบจากบาดแผลนะคะจนกระทั่งขาดใจตายอย่างน่าอนาถและหลังจากที่น้องนุ่นเสียชีวิตแล้วตนเห็นมีเลือดไหลออกจากอวัยวะเพศเป็นจำนวนมากตนไม่กล้าจับต้องตัวน้องนะคะจึงใช้ไม้ทิ่มไปที่อวัยวะเพศของน้องนุ่นแต่ตนไม่ได้เป็นผู้ข่มขืนน้องนุ่นตามที่ตำรวจสงสัย จากการสอบสวนพยานนะคะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านให้การว่านายเดชาเป็นคนชอบดื่มสุราเป็นประจำเวลาเมาก็ชอบทุบตีลูกเมียซึ่งภรรยาของนายเดชาทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านรามอินทราก่อนที่นายเดชานั้นจะมีน้องนุ่นนั้นเคยจับได้ว่าภรรยาของตนไปอยู่กับผู้ชายตามลำพังในโรงแรมเมื่อตามไปดูก็พบว่าทั้งคู่นุ่งผ้าขนหนูอยู่ด้วยกันจริงหลังจากนั้นไม่นานภรรยาของนายเดชาก็ตั้งท้องขึ้นมาและคลอดออกมาเป็นน้องนุ่นนะคะซึ่งนายเดชาอาจจะมีการฝังใจว่าน้องนุ่นนั้นไม่ใช่ลูกของตนเองจึงจงเกลียดจงชังมาโดยตลอดเวลานอนก็ให้นอนที่ปลายเท้าและตบตีน้องนุ่นอยู่เป็นประจำ วันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2539 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวนายเดชาไปที่ร้านขายยาซึ่งตั้งอยู่หน้าตลาดมีนบุรี เนื่องจากนายเดชาให้การว่าไปซื้อยาแก้อักเสบชนิดน้ำสีเหลืองมาให้น้องนุ่น หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุตกบันได แต่เมื่อนำยาน้ำที่เป็นยาอักเสบนะคะ ทุกชนิดของภายในร้านเนี่ยมาดูทั้งหมด ปรากฏว่าไม่มียาน้ำชนิดเดียวกันกับที่นายเดชากล่าวอ้างนั่นเอง นอกจากนั้นตำรวจตรวจพบว่านายเดชามีประวัติต้องคดีมาแล้ว2ครั้ง ครั้งแรกนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2510 ถูกตำรวจสภ.อำเภอเมืองอุบลราชธานี จับกุมตัวคดีในข้อหาลักทรัพย์ และปี 2513 นะคะ ถูกตำรวจสภ.อำเภอวารินชำราบ จับกุมดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์ ซึ่งผิดกับคำให้การของนายเดชาว่าไม่เคยทำผิดอื่นใดมาก่อน วันที่ 21 กรกฎาคม เวลาประมาณ 13:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำนายเดชาเพิ่มเติม ซึ่งนายเดชาก็ให้การปฏิเสธโดยกล่าวว่า ลูกชายของตนใช้ไม้สนุกเกอร์ตีน้องอยู่เป็นประจำและอาจจะใช้ไม้สนุกเกอร์นั้นแทงเข้าไปที่อวัยวะเพศของน้องนุ่นก็ได้ทำไมตำรวจไม่นำไม้สนุกเกอร์มาตรวจหลังจากที่นายเดชากล่าวอ้างเช่นนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวไปที่บ้านพักที่เป็นหลังที่เกิดเหตุนะคะเพื่อไปเอาไม้สนุกเกอร์มาตรวจซึ่งพบอยู่ภายในห้องนอนของนายเดชาและพบ ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนที่มีคราบเลือดซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นคราบเลือดของน้องนุ่นนั่นเองจนกระทั่งวันที่ 22 กรกฎาคม เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายเดชาไปสอบสวนเพิ่มเติมต่อหน้านักข่าวซึ่งนายเดชาขออนุญาตพูดกับนักข่าวบ้างโดยกล่าวว่าตนคิดว่าพนักงานสอบสวนยังสอบเรื่องนี้ไม่กระจ่างรวมทั้งขอปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าตนนั้นทรมานน้องนุ่นจนถึงแก่ความตายและขอปฏิเสธข้อกล่าวหาเกี่ยวกับรอยบาดแผลกว่า 20 แห่งบนตัวน้องนุ่นเพราะตนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบาดแผลดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร นอกจากนั้นตนขอยืนยันอีกครั้งว่าตนนั้นไม่ได้ข่มขืนน้องนุ่นเนื่องจากตนไม่ใช่สัตว์แต่ตนเคยทำโทษลงโทษลูกอย่างมากสุดก็แค่หยิกเพื่อสั่งสอนเท่านั้น อีกทั้งก่อนที่น้องนุ่นจะเสียชีวิตตนไม่เคยแตะต้องตัวลูกเลยจึงไม่ทราบว่าลูกจะเสียเลือดมากมายขนาดนั้นตนยอมรับว่าลูก ที่ เกิดขึ้นนั้นนะคะน้องนุ่นเนี่ยตนนั้นไม่ได้รักเท่าๆกับลูกของตนเองซึ่งเหตุผลนั้นก็เป็นเหตุผลส่วนตัวไม่สามารถบอกใครให้ร่วงรู้ได้และการสอบปากคำเพื่อนบ้านของตนนั้นอาจไม่ตรงกับข้อเท็จจริงควรไปสอบปากคำคนอื่นๆบ้างเนื่องจากเพื่อนบ้านที่สนิทกับตนบางคนก็มาเยี่ยมแล้วบอกว่าเห็นลูกชายของตนใช้ไม้คิวทำร้ายน้องทุกวันแต่บาปทำไมกลับต้องมาตกอยู่ที่ตนถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่คิดจะปลักปำลูกชายเนื่องจากตนรักลูกชายคนนี้มากนะคะวันที่ 23 กรกฎาคมค่ะผลการตรวจร่างกายของนายเดชาและลูกชายเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่าบาดแผลที่อวัยวะเพศของนายเดชานั้นเป็นแผลถลอกใหม่และเป็นบาดแผลช้ำแดงไปทั่วส่วนที่แขนซ้ายด้านนอกรวมไปถึงใต้ศอกมีรอยเล็บข่วนเท่ากับเล็บของเด็กบาดแผลรอยฟันกัดที่ใบหน้าของน้องนุ่นนั้นเข้ากันพอดีกับรอยฟันของนายเดชาสำหรับเรื่องที่นายเดชาอ้างว่าถูกตำรวจซ้อมนั้นผลการตรวจร่างกายก็ยืนยันว่าไม่พบบาดแผล อื่นใดส่วนลูกชายของนายเดชาแพทย์ยืนยันว่าอวัยวะเพศมีลักษณะเติบโตไม่เต็มที่และไม่พบบาดแผลใดที่ร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้า รอยฟันกัดที่แก้มของน้องนุ่นก็ไม่สามารถเข้ากับ รอยฟันของลูกชายนายเดชาได้จึงเชื่อว่าลูกชายของนายเดชานั้นบริสุทธิ์นั่นเองวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ เวลา 11:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสอบสวนอีกครั้งเป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมง นายเดชาได้เปิดปากให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือข่มขืนน้องนุ่นจริง ด้วยสาเหตุที่ทำลงไปเนื่องจากความกดดันเรื่องครอบครัวและภรรยา ก่อนเกิดเหตุนั้นนายเดชาได้กินเหล้าขาวกับเพื่อนจนเมา และกลับมาถึงบ้านเวลาประมาณ 21 นาฬิกาด้วยความแค้นที่เมียของตนนั้นหนีไปอยู่กับชายอื่นทั้งที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์จึงลงมือข่มขืนน้องนุ่นอย่างทารุณโดยข่มขืนทั้งทางอวัยวะเพศและทางทวารหนักเสร็จแล้วก็พาน้องนุ่นไปล้างคราบเลือดในห้องน้ำจากนั้นจึงพามานอนในวันรุ่งขึ้นได้ลงมือข่มขืนอีกครั้งตนเห็นเลือดไหลออกจากอวัยวะเพศของน้องนุ่นแต่ไม่คิดว่าจะถึงอันตรายจนถึงแก่ความตายจึงไม่ได้พาน้องนุ่นไปหาหมอจนกระทั่งน้องนุ่นทนความเจ็บปวดไม่ไหวประกอบกับเสียเลือดมากจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากที่นายเดชารับสารภาพนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวไปทำแผนประกอบการ แล้วก็ สรุปสำนวนนะคะส่งฟ้องดำเนินคดี ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าคดีของนายเดชานั้นเป็นคดีสะเทือนขวัญนะคะบทลงโทษของนายเดชาก็คือการประหารชีวิตนั่นเองค่ะณวันที่นายเดชาถูกประหารชีวิตนั้นนะคะก็ได้บอกกับทุกคนว่าตนไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าน้องนุ่นตนรู้ว่าน้องนุ่นไม่ใช่ลูกของตนแต่ตนก็รักน้องนุ่นเหมือนลูกของตนเองแต่จากการตรวจ DNA ของน้องนุ่นนะคะก็ไม่ใช่ลูกของนายเดชา แต่ทาง ตำรวจเองนะคะก็ อย่างที่กล่าวอ้างก็คือที่เขาอ้างมาโดยตลอดว่าเขารับสารภาพด้วยการที่ตำรวจนั้นใช้ไม้กระบองจี้แต่ว่าเรื่องราวนี้ก็ต้องตกไปนะคะเพราะว่าไม่ได้มีหลักฐานการยืนยันรวมไปถึงตามร่างกายก็ไม่ได้มีการถูกทรมานแต่อย่างใด แม้ก่อนจะถูกเพชฌฆาตลั่นไกปืนนะคะนายเดชาก็ยังบอกกับทุกคนว่าตนอโหสิกรรมให้ทุกคนทั้งตำรวจที่ซ้อมตนและหัวหน้าทุกคนรวมไปถึงตนก็ยังยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องนุ่นจากนั้นเพชฌฆาตก็ลั่นไกปืนทั้งหมด8นัดด้วยกันก็เป็นการจบชีวิตนายเดชาสุวรรณสุขตลอดกาลนี่ก็คือที่มาที่ไปทั้งหมดนะคะรวมไปถึงเป็นนักโทษอีกรายหนึ่งนะคะรายที่284ที่โดนประหารชีวิตด้วยการยิงเป้านั่นเองค่ะสำหรับพรุ่งนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวคดีนักโทษคนใดอีกนั้นก็ติดตามรับฟังกันได้ใน episode ถัดไปวันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ